สวัสดีครับ วันนี้หงแดงมีอัปเดตมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สองมาฝากนะ วันนี้มีเรื่องของเรทเรื่องของความเคลื่อนไหว มวยรอบปูนเสือมาฝาก เอฟ ซี เรทนี่ถือว่าเป็นเรทราคาต่อรองล่าสุด มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สอง ถือว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีซึ่งเรทออกมาเบียดคู่ขี้สูสีเต็มที่สิบเก้า เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดช่วยท่านได้ แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบได้ ก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ เจอเพชรลีลาเอ็มยูเดนไม่ใช่สิเพชรลีลาเอ็มยูเดนเจอก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ ชิงที่สามมวยรอบปูนเสือที่สามได้แสนห้าพร้อมปูนห้าตันส่วนที่สี่ได้แสนหนึ่งพร้อมปูนห้าตัน เพชรลีลาเนี่ย ไฟเตอร์บูดูดันเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวเก๋าเกมกระดูกมวยแข็งโป๊กเข้าออกรวดเร็ว ขณะที่ก้องชัยวัฒน์ไฟเตอร์เหมือนกันนะ นอกนี่แข้งขวาในเหนียวแน่น วันนี้หงแดงยังมองไปที่เพชรลีลาเอ็มยูเดนเพชรลีลาดูว่าอาวุธมวยกระดูกมวยเบอร์มวยดูดีกว่า เรทเปิดต่อรองหงแดงให้ต่อไปที่เพชรลีลาโอ้โหคู่หนึ่งเปิดขึ้นมาเรทต่อรองเป็นยังไงเบียดมามาที่คู่สองคู่สองยอดบัวงามลักกี้บันเทิงเจอเพชรนำชัยสจโต้งร้อยสิบสองมวยคู่นี้เคยเจอกันมานะเป็นยอดบัวงามชนะน็อก วันนี้มาเจอกันอีกครั้งที่ช่องเจ็ดเรทเปิดต่อรอง โอ้เบียดไหมเรทเปิดต่อรองนะ ยอดบัวงามเนี่ยจากรัฐภูมิสงขลานะขณะที่เพชรนำชัยจากกันทลมศรีเกต จังหวะฝีมือนี่อยู่ที่ยอดบัวงามถีบซ้ายวางขวาถีบซ้ายวางขวาขวางหน้าแทงศอกคม ขณะที่เพชรนำชัย เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวมวยสายพันโหด เลทเปิดต่อรองวันนี้หงแดงให้ต่อไปที่ยอดบัวงามมองว่ายอดบัวงามนี่สรีระรูปร่างดี เคยชนะนอกมา ดักบวกหมัดบวกศอกทีบวางแข้งถีบวางแข้งไม่ปะทะโดยตรงวันนี้จะเบียดเฉือนชนะ เพชรนำชัยเบียดเบียด เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาถึงรองคู่เอก รองคู่เอกเพชรสังวานสสมานกาเมนเจอมหาสมุทร เอส พี กันสัตว์แปะเมนบุรีร้อยสิบแปด เป็นดาร์บี้แมตช์ของจังหวัดบุรีรัมย์นะเพชรสังวานนี่ยี่สิบจากพระปราชัยขณะที่มหาสมุทรยี่สิบเอ็ดจาก เมืองบุรีรัมย์ ไฟเตอร์บูดูดันทั้งคู่แต่วันนี้เวทร้อยสิบแปด เขาบอกว่าเป็นเวทที่เพชรสังวานเลือกมาเองเพชรสังวานต่อยมวยรอบปูนเสือตัวที่ยี่สิบเอ็ดนะ ร้อยสิบแปดนี่ทำยากมากๆ สี่ห้าไฟหลังนี้เพชรสังวานต่อยร้อยยี่สิบขึ้นทุกไฟ วันนี้มาชกร้อยสิบแปดหงแดงยังมองว่า ยังมองว่าเป็นตัวตึงของเพชรสังวานเลทเปิดต่อรอง วันนี้ หงแดงชอบไปที่มหาสมุทรมองว่ามหาสมุทรนะอาวุธนี่ครบเครื่อง มีทุกลูกเก๋าเกม กระดูกมวยดูดีกว่าเบียดบทเบียดบท วันนี้จะเบียดชนะเพชรสังวานสอสมานกาเมนเบียดเบียด มาถึงคู่เอก คู่เอกชิงแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ยี่สิบสอง วันนี้ให้ เอฟ ซี แฟนมวยทั้งของก้องภพเข้าได้ห้าสิบ ของเวนอมเข้าได้ห้าสิบ โอ้โหก้องภพเนี่ย สิบแปดจากหล่มสักเพชรบูรณ์ขณะที่เวนอมสิบแปดนาทวีสงขลา เหนือเจอใต้ ก้องภพนะไฟเตอร์บู๊ดุดันขวาหนักแรงในเหนียวแน่นขณะที่เวนอมนี่นะเวนอมฝีมือครบเครื่องมวยซ้ายถีบขวาแข้งซ้ายหนักแรง หมัดซ้ายคม หมัดซ้ายหนักศอกคม มวยคู่นี้โอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ วันนี้ ก้องภพนะนอกยืนยิ้มไม่ได้จะต้องเดินเบียดเดินชนตั้งแต่ต้นเลย วันนี้เกาะเกี่ยวได้นะก้องภพมีโอกาสเป็นแชมป์ ขณะที่เวนอมวันนี้ในไม่เล่นนะถ้าจำเป็นต้องเล่นในขวางหน้าแทง กันไม่ให้คู่ต่อสู้ เกาะเกี่ยวได้วงนอกนี่ทีบวางแข้งซ้ายทีบวางแข้งซ้ายคู่ต่อสู้เดินเข้ามาดักบวกหมัดบวกศอก วันนี้มองว่าเวนอมชกง่าย เลทเปิดนะก้องภพต่อสิบเก้าหงแดงแนะนำให้รองไปที่เวนอมมองว่าเวนอมมวยอาวุธดีวันนี้เบียดบทเบียดบท จะคว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือแชมป์นี่นะหกแสน เข็มขัดแชมป์โล่เกียรติยศเงินหกแสน พร้อมปูนอีกห้าตันรองแชมป์สามแสน ปูนห้าตัน นี่คืออัปเดตมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สองกรกฎาคม ศึกมวยไทยปูนเสือมวยไทยพันแท้ตัวที่ยี่สิบสองนัดชิงชนะเลิศ วันนี้ เวลาหมดหมดเวลาขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงทุกคนปราศจากโรคภัยไข้โควิดอยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะเฮงเฮงรวยๆกันทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม